กับไผ
รถใหญ่สิกะมากับผู้นั้นแหละผู้ป้าอ๊อดคิดฮอดคิดถึงกันแหละ <laughs> แต่ว่าก็มารถใหญ่วันนี้ก็มีอยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
บ่เสียเพิ่นก็มีแนวเสื้อผ้าอยู่ป่าเอ้ยมื้อนี้เนาะ
โดยโดย ขอบใจ ขอบใจล่วงหน้า
<laughs> พี่น้องเนาะนางโอลม
โดย
เด้อ
ฮอดวันที่23 24 25เขาว่า
คนนะบะ
แม่น26
มันนี่ก็21เนาะ2 เฮา3โอ้ยอีกมื้อมื้อฮื้อก็ฝนเริ่มตกแล้วซั่นนี่
วันที่23เริ่มเข้าแขวงสะหวันนะเขต มาแต่เวียงจันทน์ไชสมบูรณ์จำปาสักปากเซเขาว่า
อ๋อแสดงว่ามันมาแต่ทางพุ่น
มาแฮง แม่นมันสิออกแต่จีนเข้าเวียดนามซาเบิ่งในข่าว
ทาง เหนือพุ่น อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะมาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย เด้อ มาฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะกราบทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเนาะ หรือว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวชาลี ชาเนล อีกแล้วพี่น้องเนาะพบพ้อกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้กลับมาฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยเนาะหน้าบ้านเฮือนซานเนาะดินดอนตอนหญ้าของทางป้าอ๊อดพี่น้องเอ้ยเนาะ กะพอดีว่าเนาะกะบ่ได้มาหาป้าอ๊อดเพิ่น มื้อวานนี่แหละพี่น้องเนาะมื้อซืนนั่นก็มาอยู่พี่น้องเนาะมากับทางบ่คำนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีว่า มามื้อนี้ก็ทางบ่แซนก็จัดชุดใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ เต็มหลังรถเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ทั้งทงทั้งทานเนาะทางในรถก็มีอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่สิเข้าไปหาทางป้าอ๊อดเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อโต มาบัดนี้แล้วเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้เฮือนโคเฮือนครัวเราพี่น้องเอ้ย อ๋อสิเอาเข้าไร่บ่ล่ะบัดนี้เนาะ <laughs> มาเสียงข้างเข้ามานี่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ตั้งบริเวณแถวนี้หรือว่าจั่งใดก็จัดแจงเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ โต แล้วหักแล้วบาดนี้ โอ้เนาะหายังน่ะ สบายดีเด้อเนาะสบายดี ทางป้าอ๊อดพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นไดป้าอ๊อดมาใช้กินนี่เห็นขี่รถวิโก้มากินนี่
ลิ้นนำป้าสอนเพิ่นเลี้ยงงัว
คุณจิรอบ่
กิโล เอาบ่เพิ่นขาย
เท่าไหร่
140
140โต
100ตัว40,000
พังเบิ่งก่อนเนาะเบิ่งก่อนแล้วจึงว่ากันตัวนี้ <laughs> หักไม่ไข่ได้ช่วงนี้เนาะมีกิโล
แม่น
ไข่ได้ เมื่อวานนี้ก็กินไม่กิโลวานนี้ เช้านี้ก็กินไม่กิโล
มากับไผ
รถใหญ่สิกะมากับผู้นั้นแหละผู้ป้าอ๊อดคิดฮอดคิดถึงกันแหละ แต่ว่าก็มารถใหญ่มื้อนี้ก็มีอยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
บ่เสียเพิ่นก็มีแนวเซอร์ไพรส์อยู่ป้าเอ้ยมื้อนี้เนาะ
โดยขอบใจขอบใจล่วงหน้า
<laughs> พี่น้องเนาะนางโอลมมีไผได้เข้ามาหาเจ้าป้ามื้อนี้
มีแต่พอแพทย์
อ๋อ มีทางพ่อเพจเพิ่นมา
โดย
อัปเดต แล้วแต่มื้อนั้นเพิ่นบ่ห้องน้ำกับอันนั้นเพิ่นครัว
มง3 4 5มื้อนี่แหละ
เพิ่นก็บ่ได้เข้ามาแล้วทางสร้างเนาะ
แม่น
ก็ส่วนหลายเข้ามาเล่นนำเนาะป้าเนาะ
แม่นเพิ่นมีแต่มาหาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเพิ่นมาอยู่
โดยพี่น้องเอ้ย โอ้ทางป้าก็ยังเตรียมพื้นสิเฮ็ดยังบ่นี่
จักว่าเฮ็ดลักหัววะ
คือลักน้อยใช่ปะ
จังว่านี่แหละเพิ่นว่าให้หาก็บ่จักแนวว่า ก็หาส่ำนี้แหละ
ที่ละหัวเนาะยังงี้ก็สักซ้ำขาหรือซ้ำเข่งนี่ก็ยังไคเด้
ซับกันตัวน้อยตัวใหญ่
สว่างเอาเนาะ
โดย มันบ่มีเด้ กันนั่นก็สิได้มันหักเลื่อยติ
บ่มีเลื่อยบ่
เลื่อยมีอยู่แต่มันบ่เข้า
อ้าวบ่ได้มีอันโตอันนี้ผลบ่
บ่มี ไปให้อัน เขาเจ้าเฮ็ดให้ก็ เขาก็ว่าเฮ็ดบ่ได้ ไปอยู่ ให้เขาพ้นผ้า เขาบอกว่าบ่มีหิน
โดย เอาว่าเลื่อยเป็นแบบเป็นเลขสีอันบ่ เป็นเลื่อย
ในกัสปะบ่ ลืมอ้ายแน่
ยังลืมมีดบ่
แม่น
ลืมอาวุธคู่กายบ่
หมู่เอาไปให้นั่นเมื่อใดเขาเมื่อแล้วเขาเจ้าอัน เกือบเนาะเกือบถิ่ม
ทางพ่อเพิ่นเลี้ยงงัวเนาะ ไหวพ่อเด้อ โดยมาแต่เลี้ยงงัว ทางพ่อเพิ่นก็แล้วเด้อเนาะ ฝนนี่คือสิตกนี่เนาะครึ้มมาเด้อ
โดย
เด้อ
ฮอดวันที่23 24 25เขาว่า
ฝนนะบะ
แม่น26
มันนี่ก็21เนาะ2เข้า3โอ้ยอีกมื้อมื้อฮื้อก็ฝนเริ่มตกแล้วซั่นนี่
วันที่23เริ่มเข้าแขวงสะหวันนะเขตมาแต่เวียงจันทน์ไชยสมบูรณ์จำปาสักปากเซเขาว่า
อ๋อแสดงว่ามันมาแต่ทางพุ่น
มาแฮง แม่นมันสิออกแต่จีนเข้าเวียดนามซาเบิ่งในข่าว
ทางเหนือพุ่น ฝนมาแต่จีนพุ่นเนาะ
ออกแต่จีนแล้วเข้าเวียดนามเข้าเวียดนามสิเข้าลาวบัดนี้
สิมาสะหวันนะเขตเฮาบัดนี้
ถึงวันที่23 24 25นี่นะ26นี่นะ
น้องเอ้ย
ไผก็แบบเพิ่นว่าโอ้ยแบบ บ่แม่นบ่อยากมาแบบเพิ่นว่าไผก็พาวนำเข้า มันฝนตกฝนห่ำ ในนั้นดอก
ตกฝนลิ้นเนาะ
แม่น กู้ข้าวกู้น้ำ
คือว่า ไผก็บุกนำข้าวกับน้ำคุมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะพี่แหละ จังที่เห็นนี่เนาะครึ้มมาเรื่อยๆ จ้ะ นี่ป้าแล้วก็ไปเล่นน้ำ พุ่นเนาะกินขี่ตุถีมากินนี่
แม่น
เริ่มแซ่มมาเด้บ่ได้ขี่ตะลนก็ได้ <laughs>
เริ่มค่อยขี่เป็นแหละ
เฮ็ดขี่ต้อยๆมาพี่น้องเอ้ย สามารถก็ยันบ่เห็นแน่เนาะ พอดีป้าอ๊อดเพิ่นมาพอดี
โดยไปนั่งลิ้นกะนั่นอยู่ แบบของแบบ เอาอันนั้นไปเรื่อยแล้วเขาอันว่าเขาเฮ็ดบ่ได้พ้นบ่ได้แล้วก็เลยมานั่งมาพอดีหมู่มาแต่ในเมืองบรรจุพุ่นแหละ แต่ว่าเขายืมมันมีดไปให้เขาเราเฮ็ดเด้
เพิ่นเมื่อแล้วบ่
เมื่อไร
อันผู้ขี่รถจักรกันบ่แม่นบ่น่ะ
มีรถจักร3คน
จักว่าขี่กายครับออกไปกินนี่จักเห็นอยู่
พวกสกูปี้เห็นเด้
แม่นเห็นอยู่กินนี่
แม่น3คนเด้
โดย
ซ้อนกัน2คนเลยผู้หนึ่ง
คันหนึ่ง
แม่น
แต่ว่ามี3คน
แม่นเขามา
รถจักร 2คัน
แม่น
แม่นๆพี่น้องเอ้ย
คนอ้วน2คนคนจ่อยคนหนึ่ง
เพิ่นมาเล่นน้ำเนาะ
เพิ่นอยู่บนตู้เพิ่นและบนคนบนหนัง แต่เขายืมมันนี่ยืมมันมีดน้ำข่อยไปเราเฮ็ด
อ๋อเพิ่นมาแต่หาเฮ็ดบ่
บ่เพิ่นซื้อเอาอยู่นอกทาง เลยให้ไปเราเฮ็ดซอยเขาก็เลยไปนั่งเล่นน้ำ
เฮ็ดหยังเฮ็ดตามบ่
เฮ็ดปวก
เฮ็ดปวก
แม่นเฮ็ดปวกจิกเฮ็ดปวกขี้กระเดือนนะ เฮ็ดปวกดอกน้อย
โดย
ก็เมื่อวิทย์แล้วก็พอดี ก็ว่าก็สิมาแล้วพอดีนั่งเล่นกับยายต่ออีกเห็น
<laughs> เพิ่นมาก็นั่งเล่นนำเพิ่นหน่อยหนึ่งเนาะ
โดย
ป้าอ๊อดเราก็เตรียมสิหาลากหัวมาขุดพังบัดนี้เนาะ
แม่น
เนี่ยเลี้ยงสลาบอยู่พี่น้องเนาะ ต้อง
แต่ว่า
ขุดเติบหนึ่งนี่ก็เลี้ยงสว่างเอาว่าซั่นเนาะลักน้อยลักใหญ่เนาะหา
โดยซับกัน
ซับกัน
ได้สำเร็จก็เอา
นิ่งแล้วก็ พอไว้งัว ควายเข้าแล้วไก่เข้าหยังเข้าได้เนาะ
แม่น บอกกับมัน
แต่ว่าเฮ็ดบัดอ้อมแล้วเฮ็ดประตูทางใดใช่ปะ ประตูปิดเปิดมันน่ะ
ที่เฮ็ดบนรถเจ้าขมานี่ บนหนึ่ง แล้วก็สิ
หม้องนี้บ่หนึ่ง
เฮ็ด
มาเบิ่งนี่บ่หม้องนี้บ่
บนนี้หม้องหนึ่ง แบบว่า เจ้าได้เจ้าของเฮือนเพิ่นว่าโอ้ยบ่เปิดเอาทางกันเนาะแบบว่า
ไปคักก็ดีเนาะ
เป็นบ่บ่แซน
แม่น
คักก็ดีว่ะ ตัวนี้นะสองอันบ่ตัว
โอ้ย ນັ່ງອັນດຽວບໍ່ໄດ້ ຢ້ານຫັກ ນະ ຂາອັນໜຶ່ງຫັກເດ້.
ຕັ້ງມັນຢາກໝົດຄຸນນະພາບລະ.
ໜີບຫຳບໍ່ແຮງ.
ໂອ້ຍ <laughs> ໂອ້ ເລີຍກໍເນາະ ສະບາຍດີເດີເນາະ. ໂອ້ຍ
ກໍໜີບຫຳມາ.
ຢ້ານມັນໜີບ ບໍ່ ປ້າອອດວ່າຢ້ານມັນໜີບຢ່າງອື່ນແລ້ວວ່າ. <laughs> ໜີບສົ້ງໜີບເສື້ອໄປຊັ້ນແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ ໜີບແຂ້ງໜີບຂາ.
ແມ່ນ. <laughs> ນີ້ກໍມາສອງຄົນພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກໍໄດ້ຄືເກົ່າຄືເດີມ.
ຕົກຫຳມາບໍ່ເນາະ.
ອັນນັ້ນຍັງວ່ານະ
ນີ້ຄືວ່າເປັນສີໝອກໆ ອະ ບໍ່ແມ່ນບໍ່ຝົນ.
ໝອກຂີ້ໄຟບໍ່ຈັກບໍ່ ໄປທານຈັກບໍ່ ສະນັ້ນໄດ້ທານບໍ່? ເຖິງຟ້າຕ່ຳຢູ່ເດ້ມື້ນີ້ ຊົງຢູ່ມື້ນີ້ ເຖິງຟ້າຕ່ຳຊ້ຳເນາະ.
ແມ່ນ.
ເປັນໄດ້ຫ້ອງນ້ຳໃໝ່ປ້າ ລົງຄັກຢູ່ບໍ່? ໄດ້ລອງໄດ້ເປີດໃຊ້ງານແລ້ວບໍ່?
ຍັງບໍ່ໄດ້ເປີດ. ເຮົາກໍໄປລ້າງມື້ເຊົ້ານີ້ ລ້າງແລ້ວກໍຫາແນວສະຫຼອກສະໄລໄປຂັດ ຂັດຫົວມັນ ບໍ່ໃຫ້ມັນເປື້ອນນີ້ເດ້.
ອໍ.
ກໍຊິລອງກໍເປັນຕອນຕໍ່ໄປ.
<laughs>
ມັນບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຖ່າຍ ແຕ່ສອງມື້ຈຶ່ງຖ່າຍເທື່ອໜຶ່ງ. ແລ້ວກໍແລ້ວວານຊືນນີ້.
ຖ້າພໍດີ ຖ້າປູນມັນແຫ້ງຄັກເນາະ ໃຫ້ມັນແຂງຄັກ ຈັ່ງຄ່ອຍໄດ້ໃຊ້ງານ.
ໄປລ້າງຊິກ່ອນ ຢ້ານມັນເປື້ອນ. ໄປຂັດຫາມັນກ້ຽງ ມັນກວ້າງ ມັນງາມ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ເອົາໄປຖ່າຍໂລດ ແລ້ວມັນເປື້ອນ ແລ້ວມັນຊິຍາກ.
ສຽງຝົນບໍ່?
ຫ້ອງນ້ຳກໍແລ້ວແຫຼະ.
ແລ້ວແລ້ວ.
ບໍ່ເຫັນບໍ່? ເດ້ນີ້.
ຢູ່ພຸ້ນບໍ່?
ເຫັນໃກ້ກັບເຮືອນຄົວເລີຍ. ພ່ວງກັນເລີຍ ເຮັດຄືຂອງບໍ່ ເຮັດພ່ວງຄືຂອງບໍ່ສິງເລີຍ ພ່ວງຕິດກັນເລີຍ. ແຕ່ວ່າຂອງປ້າອອດກວ້າງເດ້ ກວ້າງກວ່າ. ແມ່ນ. ໂອ້ ປະຕູບໍ່ໃຫຍ່ນັ້ນລະ ເປີດມີປ່ອງຢ້ຽມຄັກໆ ວະ ຕົວນີ້ວະ. ໂອ້
ປ່ອງຢ້ຽມກໍມີສອງ
ສອງໝ່ອງໃນທາງໜ້າ ທາງຂ້າງໆກັບທາງຫຼັງ.
ຕົວໜຶ່ງເປີດແບບອັນ ເປີດຂຶ້ນແບບນີ້ຄ້ຳເອົາ.
ເຮັດແນວຄ້ຳເອົາ.
ແມ່ນ ເຮັດແບບເຂົາຂາຍນ້ຳ ຮ້ານຂາຍໝາກໄມ້.
ຮ້ານຄ້າຂາຍອັນຜົນລະໄມ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຮັດຄ້ຳຂຶ້ນແລ້ວກໍຝົນຕົກກໍງັບລົງເນາະ.
ເບົາອີ່ຫຼີແລ້ວວ່າເຮັດແນວນັ້ນມັນຈັ່ງຄັກ.
ນີ້ພໍ່ແຝດເພິ່ນເມືອດົນເຕີບແລ້ວວ່າຊັ້ນບະ?
ເພິ່ນເມືອດົນເຕີບແລ້ວ ເພິ່ນເມືອແຕ່ 11 ໂມງ. ເພິ່ນມາກໍລາວໆໂມງ 9 ໂມງນີ້ແຫຼະ.
ມາຖ່າຍເພິ່ນກໍຄືວ່າເພິ່ນກໍພ້າວຄືກັນແຫຼະຊ່ວງນີ້.
ເພິ່ນພ້າວເມືອ.
ໄປກໍບຸກເຂົ້າບຸກນ້ຳພວກຊຸມື້ນີ້.
ແມ່ນ ຄືແບບນີ້ນີ້ ຝົນຟ້າຊິມາອີກແລ້ວນີ້.
ແມ່ນ ແຕ່ກໍຕາມລົງຕາມລົງເນາະ.
ແມ່ນ.
ຈັກຊິມັນຊິໂຍດຍາມໃດຝົນກໍໄດ້.
ມາຕົກ ມາຕົກຄຳເຂົ້າສຸກເນາະ.
ຈັກເພິ່ນຊິອັ້ນໄດ້ຈັກມື້ໃດແລ້ວ.
ເຂົາວ່າບັດຍາມມັນເຂົ້າ ອັນຢາກນ້ຳມັນບໍ່ມີຜົນ. ບັດຍາມມັນເຂົ້າມັນ
ສຸກບັດຜົນຫຼາຍບໍ່?
ຜົນມີບັດນີ້
<laughs>
ມັນກົງກັນຂ້າມ. ແບບນີ້ກໍມີແຕ່ເຂົ້າແລ້ວມັນຊິໝຸ່ນເນາະ. ຄັນກ່ຽວ
ມັນຊິເຂົ້າຮວງຫຼຸດພຸ້ນແຫຼະ.
ມັນຫຼົ່ນມັນຫຍັງ ແລ້ວກໍມັນຕາກບໍ່ໄດ້ ແລ້ວກໍພໍດີເປັນໂມກເປັນຫຍັງເນາະ ອອກງອກ.
ໂດຍ.
ເສຍເຂົ້າແລ້ວ ບັດນີ້ພູເຂົາຫຼາຍທີ່ມັນບໍ່ມີໝ່ອງຕາກໝ່ອງຫຍັງນີ້ ອັນຕະລາຍເດ້.
ຫຼາຍເນາະ.
ກ່ຽວຫຼາຍບັດບໍ່ມີໝ່ອງຕາກເດ້ເນາະ.
ແມ່ນ ກໍຕາກທັນແຄ່ນີ້ດອກ.
ບັນຍາກາດດີເນາະ ເນາະ.
ດີຢູ່.
ຍາມຮ້ອນກໍຮ້ອນຄືກັນຕິ.
<laughs> ຍາມຮ້ອນກໍຮ້ອນຢູ່.
ຍາມຮ້ອນກໍຮ້ອນເນາະ.
ເທົ່າແຕ່ວ່າໃຄໄດ້ລົມມັນພັດຢູ່.
ຫາກຄືວ່າແຫຼະ ໄປມອງທາງເຮືອນຂອງປ້າອອດນີ້ມີຕົ້ນໄມ້ທີ່ໄດ້ເປັນຮົ່ມເດ້ ເປັນຮົ່ມ.
ຍາມຮ້ອນຍັງມີລົມຢູ່ເດ້. ຍັງມີລົມ ຍັງພໍຢູ່ໄດ້ ຍາມຮ້ອນກໍໄດ້.
ເພາະວ່າມັນລົມເດ້. ທີ່ນັ້ນເຢັນຈ້ອຍໆ ເຮັດຢູ່ປ່າຕາມແບບທຳມະຊາດນະ.
ເດ້ ມັນເປັນຊິໄປນັ້ນ ເຮົາກໍຢູ່ບໍ່ໄດ້ ມັນບໍ່ມີເງິນຊື້ ລາຄາແພງ ຊິໄປຢູ່ແຄມທາງກໍໄດ້.
ນີ້ຢູ່ຕາມປ່າຕາມດອນ ຊົມວິວທິວທັດທຳມະຊາດເລີຍ.
ໄດ້ສ່ຳນີ້ກໍດີແລ້ວນະ. ຂ້ອຍຢ້ານຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຊ້ຳ. ແຕ່ວ່າ
ຖືວ່າ
ຄັນແມ່ນບໍ່ໄດ້ໄປເຮັດງານຢາ ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ໄດ້. ບືນໄປ.
ສວນຢາເນາະ.
ແມ່ນ ຄັນເຮັດບໍ່ໄດ້ຢູ່ແຕ່ເຊົ້າ ຕອນເຊົ້າມາກໍລຸກຕັ້ງແຕ່ 5 ໂມງໄປ ໂອ້ຍ ຄວາມໜາວກໍຈົນສັ່ນກັບໆ. ແມ່ນ ເອົາ ໄປຊ່ວງນີ້ແຫຼະ ຊ່ວງກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວນີ້.
ຊ່ວງຍາມໜາວພໍດີ.
ຖືກຊ່ວງຍາມໜາວ. ບັດນີ້ເນາະ ຫົດຫືດຫົດຢາໄປຫົດຄູ່ມື້. ໂອ້ຍ ຖືກນ້ຳກໍສັ່ນກັບໆແຫຼະ.
ຈັກໜາວຫຍັງໜາວຢານະ ຖືກນ້ຳແຮງໜາວກວ່າຕື່ມເນາະ.
ແຮງໜາວ ບໍ່ໃຫ້ເວົ້າ.
ເລີ່ມໄດ້ຫົວເລີ່ມອອກເລີຍ.
ບັດນີ້ຍາມຮ້ອນກໍໄດ້ແຂງຢູ່ ຍາມໜາວເຈົ້າກໍໄດ້ເຮັດຢູ່. ໝົດມື້ໝົດເວັນ ເຊົ້າພຸ້ນລະ ເຊົ້າເພນ ເຊົ້າທ່ຽງພຸ້ນລະ ເຈົ້າຈັ່ງໄດ້
ຈັ່ງຊິໄດ້ພັກເນາະ.
ແມ່ນ ກິນເຂົ້າແລ້ວກໍບໍ່ພໍດົນ ເຈົ້າກໍໄດ້ລົງອີກ. ລົງຫືດລົງຢາ ເຮັດນັ້ນເຮັດນີ້ແລ້ວ ແບບຈົນຢາເຂົາຄົງ ເຂົາຢາກຢາເຂົາງາມເນາະ ປຸຍຈົນເກືອບວ່າບ່າມື້ ສອງສາມມື້. ປຸຍ ຈັ່ງໄດ້ໄປສີດຢາ ຈັ່ງໄດ້ສີດບົ້ງ ຈັ່ງໄດ້ສີດຢາຂ້າຫຍ້າ ຈົນບໍ່ໃຫ້ເວົ້າ ຂ້ອຍຈົນຈະເປັນເປ້ຍ ເປັນໄດ້ເທື່ອໜຶ່ງ.
ສີດຢາຫຼາຍເນາະ ເພາະວ່າເຮົາຫຼິ້ນຢາມັນແພ້ເຮົາເດ້.
ໃຄແຕ່ແບບໄປສັກຢາພໍດີໆ ໄປເຂົ້າໂຮງບານຢູ່ໄທ ມັນແພງ.
ໂດຍ.
ຂ້ອຍວ່າ
ຝົນດີຈັກເນາະ.
ຂ້ອຍວ່າຝົນນັ້ນນະ ບໍ່ແມ່ນວ່າ ມັນເປັນ
ໝອກໆເດ້.
ແມ່ນ.
ມັນໄຟໄປຈັກ.
ມັນເປັນອັນນັ້ນ.
ຝົນຝອຍໆບໍ່?
ມັນເປັນຝົນຝອຍບໍ່?
ຝົນຝອຍ
ເນາະ.
ເອົາ ບໍ່ແສນນັ້ນ ເພິ່ນຈະຂາຍກິໂລນີ້ 140 ພັນ ເຈົ້າຊື້ບໍ່?
ຫື?
100 ຕໍ່ 40.
ຂາຍກິໂລວ່າຊັ້ນ. ໂອ້ຍ ເມື່ອວານນີ້ກໍກິນ.
<laughs>
ວານນີ້ກໍກິນຢູ່ນະ.
ວານນີ້ກໍກິນ ເຊົ້ານີ້ກໍກິນ.
ກິນຢູ່ແລ້ວເມື່ອກີ້ນີ້.
<laughs> ແຕ່ທີ່ກໍກິນອີກກີ້ນີ້ ນີ້ກິນເຫຼົ້າໄຂ່.
ເອົາໄປຂາຍຜູ້ອື່ນຊະ.
ໂດຍ ໂດຍ ຜູ້ອື່ນເພິ່ນກໍໄດ້. ໂດຍ ໂດຍ ບັດໜ້າບັດໃນກ່ອນ ຊິຊື້ຊ່ອຍອ້າຍເນາະ ເພາະວ່າມື້ເຊົ້ານີ້ກໍກິນຫັ້ນນະ.
<laughs>
ທ່ຽງນີ້ກໍກິນອີກ. ໂດຍ ໂດຍ ເພາະວ່າລາວກໍຂຸດຂາຍເລີຍ. ໂອ້ ມີກິໂລກໍຫຼາຍຢູ່ເນາະ.
ນະ ສະແລະ ເຈົ້ານັບມັນນັ້ນດູນະ ນັບຂ້ອຍ 100 ດູສະແລະ ນັບຂ້ອຍ 100.
ປ້າອອດຊິເອົາ.
ແລ້ວຂາລາວມານັ່ງດົນ.
ເດີນໜ້າບໍ່?
ແມ່ນ.
ຂຸດແຖວນີ້ບໍ່? ແຖວໃກ້ໆນີ້ບໍ່?
ໄປໝົດຄູ່ປ່າຄູ່ດົງ. ຈັກເງິນກໍມີເທົ່າໃດເນາະ. ເງິນກໍບໍ່
ລາວຢູ່ໃສ
ຢູ່ອັນຖຽງເອື້ອຍລາວ ຢູ່ໃນບ່ອນນີ້ເດ້ ບ່ອນພໍ່ແພດຊິໄປເບິ່ງນີ້ແຫຼະ.
ທາງອ້າຍລາວນີ້ບໍ່?
ລາວຊິໄປເບິ່ງບໍ່?
ແມ່ນ ບຸນໜາ ຊື່ລາວ.
ໄປເບິ່ງລາວໄດ້ບໍ່?
ຍັງບໍ່ໄປ ລາວຍັງບໍ່ໄດ້ໄປ ລາວຍັງມີຄາວຽກ. ເພາະວ່າມັນຊິຄວາມຫ້ອງມາອີກເບື້ອງນີ້ ໄປທາງບ້ານນາເທິງ.
ຕະເລີດຂຶ້ນໄປນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ແລ້ວກໍຊິຢູ່ເບື້ອງຊ້າຍມື ຂ້າມຫ້ອງບໍ່?
ຂ້າມຫ້ອງ ຖຽງ.
ໄປຢູ່
ເພິ່ນກໍເຫັນພວກເຈົ້າແລ້ວ ເພິ່ນກໍມາຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອ. ແຕ່ວ່າເພິ່ນນັ້ນດິນກໍບໍ່ມີ ເຮືອນກໍບໍ່ມີ.
ເຈົ້າໄດ້
ບໍ່ ແລ້ວກໍມາຂຸດຈິຫຼໍ່ ຂຸດຈິຫຼໍ່ແລ້ວ ລະຈ້າງແວ່ມາວ່າ ຢາກຖາມວ່າພວກອັນພໍ່ແພດມາຢູ່ບໍ່ວະ.
ໄດ້ຊື້ຊ່ອຍບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ນີ້ກໍໄປແລ້ວນະ ມື້ວານນີ້ເພິ່ນກໍໃຫ້ ວານນີ້ກໍ
ເພິ່ນຢາກຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອຈາກພໍ່ແພດ ພໍ່ແພດຖ່າຍເອົາເພິ່ນແລ້ວເທື່ອໜຶ່ງ ສຳພາດແລ້ວ. ແລ້ວພໍ່ແພດມາວານນີ້ບໍ່ເຈີເພິ່ນ ເພິ່ນມາບິດກັນ. ພໍ່ແພດນີ້ຊິເຂົ້າໄປເບິ່ງຢູ່ ແຕ່ວ່າ ແລ້ວຍັງໄປບໍ່ເຖິງ.
ຍັງໃນໝູ່ບ້ານພຸ້ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ຍັງມີຫຼາຍຄົນຢູ່ບໍ່? ຫຼາຍຄອບຄົວຢູ່ບໍ່? ໃນໝູ່ບ້ານທາງນັ້ນ ຈັກໝູ່ບ້ານຫຍັງຢູ່ຫັ້ນບໍ່?
ຫຼາຍແລ້ວ ບ້ານນາເທິງ.
ໝູ່ບ້ານຫຍັງປ້າຢູ່ທາງ?
ບ້ານນາເທິງ.
ບ້ານນາເທິງ.
ແມ່ນ.
ອັນນີ້ບ້ານຫຍັງ? ນາລຸ່ມ.
ບ້ານໂຄກ.
ບ້ານໂຄກ.
ໂດຍ.
ນັ້ນແຫຼະ.
ບ້ານໂຄກ.
ບ້ານໂຄກຄືກັນເນາະ.
ບ້ານໂຄກອັນນີ້.
ໂຄກ ໂຄກຊື່ໆບໍ່?
ແມ່ນ. ຈະໂຄກຫຍັງລືມຊື່ ມີໂຄກຢູ່ດອກ ຈະໂຄກຫຍັງ ໂຄກ
ເຫັນວ່າມັນໂຄກກະໂດນ ໂຄກຫຍັງ ໂຄກນັ້ນໂຄກນີ້ເນາະ.
ຄືວ່າໂຄກ ໂຄກຫຍັງເນາະ.
<laughs> ໂຄກ
ໂຄກໃຫຍ່
ໂຄກໃຫຍ່.
ມັນຊິເປັນປະເພດໂຄກຫຍັງ.
ວັນພະບໍ່ມື້ນີ້?
ເອີ ວັນພະເດ້.
ແມ່ນ ດັບ 14 ມື້ນີ້.
ຂ້ອຍຄິດວ່າບໍ່ແມ່ນ ເລີຍນັ້ນແຫຼະ ໂອ້
ວັນພະໃຫຍ່ເດ້ມື້ນີ້.
ແມ່ນ.
ວານນີ້ວັນສິນ ວັນສິນນ້ອຍ.
13. ແມ່ນ. ດັບ 14 ເດ້ ແຕ່ເກົ່າດັບ 15 ມາຂຶ້ນກັບເດືອນ ເດືອນຂີດດັບຄູ່ ເດືອນຄູ່ດັບຂີດ. ສາຍລາວ ມັນຄ່ຳແລ້ວ.
<laughs> ແມ່ນແລ້ວນີ້ກໍ 3 ໂມງເນາະ.
ໂດຍ.
3 ໂມງແລງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ອອກມາແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກະພໍດີວ່າຊື້ ທາງບ່າວແສນລາວຊື້ເຄື່ອງແດ່ມື້ນີ້.
ເງິນກະນັ້ນແຫຼະ ເງິນທີ່ແບບເພິ່ນຝາກມາໃຫ້ໃຊ້ຫັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນຝາກມານຳພໍ່ແພດມາໃຫ້ໃຊ້ 100,000.
ເປັນແນວຍາຍນັ້ນລາວດີແລ້ວບໍ່ປະ? ເພິ່ນ
ຜູ້ເພິ່ນໄປໃສ່ເລືອດນະປະ ດີແລ້ວບໍ່?
ຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ ໄຄແດ່.
ອາການໄຄແດ່ຂຶ້ນ.
ແມ່ນ.
ແລ້ວເພິ່ນໄປໃສ່ເລືອດຈັກຖົງປະ?
ຍັງບໍ່ໄດ້ໃສ່.
ຍັງ
ຍັງລໍຖ້າແບບໃດ ຟັງເບິ່ງ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ໄປຢູ່.
ຟັງເບິ່ງເຂົາເວົ້າ.
ໄປໃສ່ເລືອດຍັງບໍ່ໄດ້ໄປເລີຍບໍ່?
ຍັງ.
ເອີ ນຶກວ່າເພິ່ນໄປເລີຍ.
ຍັງຟັງເບິ່ງເຂົາເວົ້າ ໂອ້ ນີ້ແບບເຂົາວ່າຢາກໃຫ້ເອັນລະພູຊິກ່ອນ ສັກເອັນແລ້ວ ເອັນແລ້ວມັນບໍ່ໄດ້ເອັນ.
ຖ່າຍເອັນພູອີກ.
ເສັ້ນເລືອດບໍ່?
ແມ່ນ.
ໄປຫາ
ບໍ່ເຫັນເສັ້ນເລືອດບໍ່?
ໝໍເພິ່ນກໍຊິນັ້ນ
ໄປຫາແນວຮັດເນາະ ຫາແນວຮັດແນວຫຍັງເນາະ. ມັນຊິມີວິທີຂອງໝໍລະຫວາ ແລ້ວກໍ
ຖ່າຍເອັນ ຖ່າຍເອັນພູເນາະ ວ່າໄດ້ກະ
ຂອງລາວມັນແບບ ຄືວ່າຈະບໍ່ຈັກແນ່ ຂ້ອຍກໍບໍ່ຮູ້.
ມັນກໍ ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ຄຸຍກັນໄດ້ເນາະ.
ລາວມັນຈ່ອຍ ຈົນມັນກະດູກລາວ ອັນເອັນມັນບໍ່ມີແຫຼະ.
ເອີ ມັນເຂົ້າໃນກະດູກເລີຍຕິ?
ແມ່ນ.
ມັນແບບຊີ້ນຫຸ້ມກະດູກເລີຍຈັ່ງໃດເນາະ.
ແຕ່ວ່າໃຫ້ລາວມາບຳລຸງໃໝ່ ແລ້ວກໍວ່າເລືອດ ຄັນວ່າເອັນນີ້ເຫັນແນ່ແລ້ວກໍເອົາລາວໄປວ່າ ຫາກສຸດແລ້ວແຕ່ນຳເບົາຫຼີເບົາແພດແຫຼະ. ເຮົາກໍຍັງບໍ່ຮູ້ຄືກັນ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຫາກເພິ່ນວ່າຊິເອົາໄປຢູ່.
ໂດຍ.
ແບບວ່າຂໍແບບວ່າເພິ່ນໄຂ້ຂຶ້ນເຫັນເອັນແລ້ວຊິເພິ່ນຈະເອົາໄປ. ໄດ້ຍິນວ່າແນວນັ້ນ. ຫາກຂ້ອຍກໍໄດ້ໄປຫຼິ້ນຢູ່ນຳເພິ່ນມື້ຄືນນີ້ກໍໄດ້ໄປ.
ເພິ່ນວ່າໄຄແນ່ແລ້ວເນາະ.
ໄຄແນ່ແຫຼະ ສອງຄືນແລ້ວຂຶ້ນໄປຫຼິ້ນນຳ.
เอา มีแต่สิได้ขอจบคลิปซะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ດຽວທາງບ່າວແສນຊິສຳພາດຖາມໄຖ່ເບິ່ງເນາະ ຄລິບຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງເນາະ ລໍຕິດຕາມນຳກັນ ວ່າບ່າວແສນເພິ່ນຊິເອົາຫຍັງມາເຊີໄພຣສ໌ປ້າອອດມື້ນີ້.
ໂດຍ.
ລໍລຸ້ນນຳກັນເນາະ. ເອົາ ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ສະບາຍດີ ຢູ່ດີມີແຮງ.
ໂດຍ.